เพื่อนแม่เหมือนเหรอ
เอ้ยอย่ามาตึกกามันจะตึกกาไปข้างนอก ไปหาจวงไปหาจวง
มาก็เออมาพี่
ไปไปนู่น
มานี่มา เร็วมาต้วยดังเร็ว มาต้วยดังเร็ว กินน้ำแน่
อามปะนะ
อ๋อป้อนป้อนแม่
กินน้ำแน่
เออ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 
กินน้ำแน่
ว้าย
กินน้ำแน่
นั่นน่ะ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 
กินน้ำแน่
นั่นน่ะ
อาดแสบแสบแสบ
มาแล้วบาดนี้ มาแล้ว
เออแก่แก่ปะแก่ปะอืม
มาแล้ว
ดูพี่พลอยสีหน้าดำหมดเลย
เออเออเอออืมนั่นน่ะ
เดี๋ยวพอ
อืมน้องซอน้องเพชร